สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พิม pimpinoc อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพิมก็จะกลับมาในลุคของความ formal มากขึ้น เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าวันนี้จะเป็นการฝึกงานครั้งแรกวันแรกของพิม ด้วยวิกฤตการณ์ไอโควิด pandemic นะคะทำให้เราไม่สามารถไป ฝึกงานที่ทำงานได้นะคะ แล้วก็ถูกประกาศให้ work from home เนาะพิมก็เลยคิดว่า เฮ้ย เราจะต้องประชุมกันผ่านซูมครั้งแรกก็อยากจะสร้าง first impression กับพี่ๆที่ทำงานนะคะ แต่ว่าจะแต่งหน้ายังไงนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มด้วย การลงคอนซีลเลอร์เลย ไม่ต้องลง primer นะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ต้องแบบเป็นงานละเอียดขนาดนั้นอะคือแบบมันเหมือนเก็บรอยสิวนะคะ ทัดถูนิดนึง เก็บรอยสิวต่างๆใดๆนะคะ สำคัญของการ work from home เนาะด้วยความที่เรา work from home เนี่ย มันแปลว่าเราเนี่ยจะต้องทุกคนจะต้องเห็นเราผ่านหน้าจอคอมใช่ปะทุกคน ด้วยความที่มันผ่านหน้าจอคอมอะสิ่งสำคัญก็คือเราทำยังไงให้ในคอมเราสวย หรือในกล้องเราอะสวยทุกคนไม่ใช่ว่าเฮ้ยความเป็นจริงอาจจะวอกมาก แต่จริงๆแล้วอะคือมันอาจจะแบบดูดีในคอมเพราะฉะนั้นพิมพ์ขอแนะนำอย่างพิมพ์นะคะ จะ video call ผ่าน iPad นะ พิมพ์ก็จะตั้งกล้อง iPad ไว้ข้างๆเลย แบบนี้ ก็คือตั้งไว้เลย แล้วก็เหมือนดูตัวเองผ่านทาง iPad อะว่าแบบเออทั้งกระจกและ iPad แบบโอเคหรือยังนึกออกปะเพราะว่าในความเป็นจริงงานผิวเราจริงๆอะ ก็อาจจะแบบเอออาจจะเก็บไม่กริบแต่ด้วยความที่เรา work from home ผ่านกล้องผ่านเน็ตใดๆ ใช่ปะทุกคนมันก็จะมีความแบบ เหมือนแบบเบลออยู่แล้วอะโดยเฉพาะอันนี้ทุกคนใครใช้ Zoom Zoom มันจะมีแบบตั้งให้แบบมันเป็นแบบเหมือนช่วย touch up เรา มันมีโหมดทุกคนต้องเข้าไปในแบบ setting ใช่ปะคะ เป็นแบบ meeting setting ทุกคนแล้วก็ตั้งว่าเป็นแบบ หน้าเรา touch up อะไรสักอย่าง กดเปิดหน้ากริบขึ้นมาในระดับหนึ่ง มันก็จะช่วยเบลอพวกแบบรูขุมขนต่างๆนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะให้ดูว่าใน iPad พิมพ์หน้ายังไง เฮ้ยหน้าเนียนแล้วใน iPad ในชีวิตจริงอาจจะยังไม่เนียนมากเนาะ แต่ใน iPad ก็คือเนียนละ เออ สวยเลยใน iPad เดี๋ยวใต้ตานิดนึงด้วยความที่นอนดึกอะไรจึกนะคะ แล้วก็ต้อง ทำใต้ตาให้ดูแบบว่า เออ ไม่ได้แพนด้าไม่ได้ดูซีรีส์ไม่ได้เล่นเกมนะคะ นิดนึงนิดนึง แต่พิมพ์ว่าแบบ foundation รองพื้นอะไรอย่างเงี้ย primer พิมพ์ว่ายังไม่ คือไม่ต้องเนาะ ถ้าสมมติว่าเราแบบแค่แบบมา meeting ในแบบซูมหรือแบบวิดีโอคอลผ่านไลน์นู่นนี่นั่น พิมพ์ว่าแค่แบบเหมือนเก็บให้ผิวเราดูกริบอะในจอก็โอเค เฮ้ยได้อยู่ได้มาก น่าดูกริบมากค่ะทุกคน จากนั้นนะคะ พอเราได้ในระดับนี้แล้ว เราก็จะมา ทำในด้านของการ blush ค่ะ คือพยายามลงเนื้อครีมให้หมดก่อนเนาะ พิมนะคะจะเลือกใช้เป็นนี่เลยค่ะ Take a Layer นะคะ 3CE อ๋อเมื่อกี้พิมพ์ใช้อันนี้นะ ทุกคนลืมบอก Tarte Shape Tape นะคะ 3CE สีวันนี้คือ Scarlet Red นะคะ ก็จะ แต่งไปเลย สิ่งสำคัญอย่าลืมมองในกล้องที่เราจะใช้อย่างพิมพ์เนี้ย นอกจากพิมพ์จะมองในกระจกมองในโทรศัพท์พิมพ์มองผ่าน iPad ด้วยนะ เพราะในความเป็นจริงเราใช้กล้อง iPad ใช่ปะ พิมก็จะดูว่าใน iPad เนี่ยเฮ้ยหน้าแดงไปหรือเปล่าใน iPad อะไรอย่างเงี้ย พยายามตบพิมพ์รู้สึกว่าตบอะดีมาก อาจจะดูโหดร้ายแต่ว่าเฮ้ยมันโอเค ก็ดูแบบมีความแดงระเรื่อเนาะ ว้ายเกิน อะทุกคนว่าไงดูธรรมชาติปะดูแบบ เฮ้ยตื่นมาแล้วก็แบบหน้าแดงเลย กล้องใน iPad กับ iPhone ก็ต่างกันเหมือนกันเนาะ ใน iPad นี้ก็คือหน้าขาวแล้วก็แก้มแดงในระดับหนึ่ง จากนั้นนะคะสิ่งสำคัญก็คือในนี้อาจจะดูไม่ค่อยชัดว่าแก้มแดงแล้ว แต่ในนี้คือชัดในนี้เดี๋ยวดูเดี๋ยวแนบรูปข้างๆให้ โอเคค่ะต่อไปนะคะแล้วก็จะมาในขั้นตอนของการ contour เนาะเพราะว่าเอ้ยแบบหน้าขาวโรนมากคือไม่ได้ป้าเราก็ต้องมีความพอดีนิดนึงพิมพ์ใช้นี่ค่ะ It's My Contour อันนี้นะคะของ Super Mom นั่นเองพิมพ์จะบอกว่ามันดีมากมีทั้งหมด6เฉดสีเข้ากับผิวคนไทยเลยก็อย่างที่เห็นนะคะพิมพ์ใช้เป็น เฮ้ยหายใจไม่ทันใช้เป็นสีนี้นะคะทุกคนด้วยความเร่งรีบก็จะแบบพูดผิดบ้างอะไรบ้าง contour ไปเลยจ้า กับหน้าต้องชาร์จแบบพี่ๆต้องงงว่า อะอ้วนหรือไม่อ้วนงง หรือว่าน้องเขาแค่อวบค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ body shaming เราปะแค่มีความสามารถก็คือแบบโอเค หรือเปล่าทุกคนว่าไง คือทุกคนไม่ต้องห่วงว่าแบบมันจะเป็นเส้นพอทุกคนจำไว้ว่าเราอยู่ในคอม คอมจะทำให้เราดูแบบดูดีขึ้นเองอะเห็นปะนี้ก็จะดูแบบ หน้าหายกลมถ้าแบบเลิกทัดหูอะไรแบบนี้ก็จะหายกลมในระดับหนึ่ง เสร็จปุ๊บนะคะเราจะใช้แปรงที่เป็นผู้ๆนี่ ลายด่างลายด่างสำคัญมาก จาก ล่างขึ้นบนโอ้ย พิมชอบก้มทำอย่างเงี้ย มันแบบเหมือนพยายามให้มันมีดั้งเนาะ นิดนึงจำไว้ว่าแบบเวลาผ่านคอมอ่ะมันจะดูแบบน้อยลงเพราะฉะนั้นทำไปเถอะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ พิมก็จะไปในส่วนของ คิ้วเนาะพิมรู้สึกว่าคิ้วเนาะเป็นแบบเหมือนกรอบหน้าของเรา เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากๆนะคะ พิมก็จะใช้เป็นนี่เลยค่ะ Anastasia Miere นะคะ เป็นเหมือน highlighter สำหรับคิ้วของเรา <gasps> มันออกมาทุกคน เลอะเลยเห็นปะ เซ็งมาก โอเคไม่เป็นไร เวลาจะใช้มันมันก็จะเนียนนะคะ ก็ใส่ลงไป ตรงโคนคิ้วเนาะ มันจะบอกมันทำให้คิ้วพุ่งมาก เหมือนแบบทำให้แบบ คิ้วเราดูเป็นทรงมากขึ้นนะคะ แล้วพิมก็จะแบบเติมไปถึงไฮไลท์จมูกใดๆนิดหน่อย แล้วก็กระจับปากนิดนึง โอเค พิมจะใช้นี่ค่ะ เป็น brush ของ Last Shadow Brush นะ อันนี้เป็นแบบขนฟีๆแบบเนี้ย มาทำเนาะ ก็เดี๋ยวเริ่มจากการเข้ามาใกล้ๆเนาะ ตรงนี้เลย ค่อยๆเกลี่ย ทุกคนเห็นความต่างปะ คือมันก็จะดูมีความแบบคิ้ว flick มากขึ้นไหนดูกล้องนี้ เห็นปะคิ้วเราก็จะดูพุ่งมาก ดูกล้องนี้ ไม่รู้ในกล้องมันเห็นไหมอะแต่พิมรู้สึกว่ามันช่วยเยอะมากแบบยิ่งคนที่แบบทรงคิ้วแบบไม่เป๊ะปัวใช่ปะ แบบอันนี้คือเหมือนแบบมันจะช่วยแบบ ทำให้ เราดูแบบคิ้วเป๊ะอะทุกคน ตรงนี้คิ้วเปื้อนเลย โอเคแล้วก็ตรงดั้งอย่าลืมนะจ๊ะ ไม่ใช่ออกไปเป็นแท่งอย่างนี้ไม่ได้ เมื่อกี้ที่เราขีดไว้เนาะแล้วก็ตรงกระจับปากให้ได้ เฮ้ยปากแบบปุ๊บ โอเค แบบนี้เนาะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะเริ่มมาเป็นอะไรที่เป็นฝุ่นละ เดี๋ยวเมื่อกี้ก็ฝุ่นเนาะตอน contour โอเค เราก็จะมาที่แก้มค่ะ กลับมาที่แก้มเนาะแล้วก็พิมพ์ก็จะไปเน้นแก้ม เพราะว่าในวิดีโอคอลเนี่ย เราจะดูสวยอะไรด้วยแก้มค่ะทุกคน เพราะว่าแก้มชมพูปากชมพูเนาะเขาก็ดูสุขภาพดีตื่นมาแบบวิดีโอคอลนะคะ โอ้โอ้เริ่มโอ้โอ้เริ่มชมพูละ ชมพูเกิน อีกอันนึงนะคะ เราก็ต้องปัดโดนจมูกนิดนึง อ่ะดูสดใสปะ โอเคค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะไปที่ปากปากเราอาจจะดูซีดอยู่นะคะเราก็จะรีบวุบวุบไปที่ปากเลยพิมจะใช้ปากนะคะเป็นของนี่เลยค่ะ Take a Layer นะคะใช้อันเดิมเนาะก็เหมือนตลับเดียวใช้คุ้มมาก ให้ดูมีความเก่าอะทุกคน ค่อยๆแต้มเห็นปะพิมพ์แต้มครั้งเดียวเนี่ยอ่ะมันก็เริ่มแบบดูชมพูธรรมชาติปะดูแบบเฮ้ยเกิดมาก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะแบบสุขภาพดีอีกรอบหนึ่งข้างในนะข้างใน ดูแบบสดใสแบบตอนเช้าแบบไม่ได้ตั้งใจอ๋อที่สำคัญคือเห็นทุกคนเห็นใช่ปะพิมไม่ค่อยเน้นตาเพราะพิมไปต่อขนตามาพิมรู้สึกว่าคนต่อขนตามันเต็มอยู่แล้วทุกคนไม่ต้องไปแต่งตาให้มันเยอะคือแบบทุกคนนึกออกปะพอ video call มันมองไม่ค่อยเห็นใช่ปะแล้วถ้าเรามีขนตาอยู่แล้วมันก็ดีใครที่ไม่มีขนตานะคะไม่ได้ต่อขนตาก็ดัดขนตาปัดให้มันดูธรรมชาติแบบขนตางอนอยู่แล้วอะค่ะอย่างนี้แบบปัดให้เขาดูไม่รู้นะว่าปัดไม่ใช่แบบ หนาเวอร์อย่างนี้ไม่ได้พิมก็ต้องปัดขนตานิดนึงอ๋อวิธีการปัดขนตาที่ดีก็คือต้องปัดลงมาก่อนเนาะแล้วก็ปัดขึ้น คนที่มีขนตาอยู่แล้วก็คือสบายเลย ยิ่งช่วง work from home ก็คือดีมาก เฮ้ยก็น่ารักนะอาจจะจบด้วยอันนี้ก็ได้ค่ะเป็นอันนี้ดีกว่า Dior นะคะ Dior เป็นรุ่น Dior Addict นะคะพิมพ์สี667นะคะก็จะมีความสีธรรมชาติระเรื่อเดี๋ยวจะสวอชให้ดู ธรรมชาติปะ สำหรับพิมพ์ว่าธรรมชาตินะ ก็เราก็เทคนิคของพิมพ์นะคะก็คือแต้มไปนิดนึง ให้เลย ปากมีความว่า สุขภาพดีอะ สุดท้ายค่ะสุดท้ายจริงๆนะคะเราก็จะไปจบกันที่แป้งนะคะแป้งฝุ่นเนาะแบบ translucent powder นะคะพิมพ์ใช้เป็นอันนี้เลยค่ะ Hourglass นะคะ อันนี้ดีมากทุกคน 2,000 ใช้ยังไงก็ไม่หมด เลิศ เนี่ยแบบพอเปิดออกมาแต่พิมพ์ไม่ชอบตลับก็คือมันชอบหลุดออกมานี่ แต่ว่าถามว่าคุมมันได้ดีไหมพิมพ์ว่าโอเคนะอะถ้าเทียบลอร่ากับอันนี้พิมพ์ชอบอันนี้มากกว่า พิมพ์ก็แตะไปแค่นิดนึงนี่แค่แบบตรงฝาเคาะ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  อ่ะเริ่มที่ใต้ตาก่อน จริตเราต้องมาด้วยนะทุกคนตอนปัด เฮ้ยน้องคนนี้ผิวดีมาก ดูกริปมาอะไรแบบนี้สำคัญอีกอันหนึ่งนะคะ ที่พิมพ์เนี่ยลืมบอกเพื่อนไม่ได้เลยก็คือ ถ้าสมมติเรา work from home นะคะ สิ่งสำคัญที่ทำให้เราดูสวยเป๊ะปังตลอดเวลาก็คือการที่เรามีไฟค่ะ ไฟจ่อหน้าเราอย่างนี้นะคะ อย่างพิมพ์ตอนนี้นะคะ ก็มีไฟสีขาวส่องหน้าตลอดเวลาเลยเดี๋ยวพิมพ์จะตัดภาพไปให้ดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะก็คือบรรยากาศการทำงานเนาะพิมพ์ก็จะใช้อันนี้นะคะจด นะคะเป็น Google Doc แล้วก็วิดีโอคอลผ่าน Zoom ก็จะตั้งกล้องนี้ ไฟเนี่ยมีส่วนสำคัญมากเห็นไหมไฟอะตั้ง โดนหน้าพิมพ์พอดีเพราะจะทำให้หน้าพิมพ์เนี่ยสว่างนะก็จบกันไปแล้วนะคะกับวันนี้นะคะลุค work from home จากพิมพ์เนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ของกับเพื่อนๆนะคะ ที่รีบเร่งแต่งหน้านะคะ พิมพ์อาจจะช้านิดนึงเพราะว่าพิมพ์ก็พูดอธิบายอะไรของพิมพ์ไปนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเราก็สามารถแต่งลุคนี้ได้ด้วยความรวดเร็วเนาะใช้อุปกรณ์น้อยมากไม่ถึง 10 ชิ้นด้วยซ้ำอ่ะฉะนั้นหวังว่าเพื่อนๆจะนำไป แต่งหน้าตามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพจากโควิด -19 ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ